วัฒกรรมที่บนเอกวิทยุกำลังถูกโจมตีและถูกเล่นงานตอนนี้คือประเด็จการนะฮะฝ่ายเขาก็เรียกตัวเองว่าฝ่ายดโมเคซีหรือประชาธิปไตยจริงๆแล้วการแก้วัฒกรรมนี้ไม่ยากเลยถ้าเข้าใจเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองอย่างลึกซึ้งนะครับเรื่องนาย,ยกรัตรี8ปปีนะครับสมควรจะแก้ไหมในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองชั้นสูงเรียนว่าไม่สมควรจะแก้นะครับในเวลานี้ ส่วนในอนาคตมันมีกลยุทธ์ทางการเมืองมากกว่านั้นนยะที่เขามีเจตนาลมแล้วเขาฝังอยู่ในรัฐธรรมนูนเขามีกลยุทธ์ในการแก้ไว้อยู่ที่ว่านักการเมืองและพรรคการเมืองนักการทหารเข้าใจกลยุทธ์ทางการเมืองหรือไม่ทําไมเข้าใจก็จะไปแก้ธรรมนูญและสุดท้ายจะเป็นที่มาของการจุดชนวนของประชาชนชุมนุมประท้วงต่อต้านผู้แก้ไขรัฐธรรมนูญนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมท่ศักดิ์จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกเนียสนะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องของการจะแก้ไขรัฐธรรมนูญให้นายกรัฐมนตรีนะฮะอยู่ต่อเกิน8ปีนะครับแล้วก็เป็นการแก้ธรรมโนูญโดยสวสแสดงความคิดเห็นไปดูในเชิงปรากฏการณ์แล้วก็สู่กระบวนการบิกเคราะห์แล้วก็สู่กระบวนการสังเคราะห์กันเฟสบุ๊กอะค่พะเปิด ท่านทำก็เป็นเรื่องของท่านนะผมไม่ได้มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นถ้าเป็นไรล่ะคุยพรให้ท่านนายกประเสริฐแนะน้ำผมยังไม่ได้ฟังไม่ได้ยินนะแต่ผมคิดว่าปราศความมหาทีมีให้กันอยู่แล้วล่ะท่านควยพรผมตลอดอ่ะทำไมให้มันแตกแยกอ่ะไม่จำเป็นนี่ทำให้สังคมน้อยใจสามปอไม่มีวันแตกแยกก็คือยังยังดีกันอยู่ตรงนี้ที่หน่วยิเขียนลงมาด้วยก็ใช่สิ ทำไมแล้วมันมัน,ม,นมันจะแตกกันยังไงแตกกันได้ยังไงหมายถึงว่ามันก็เป็นสิ่งที่ท่านได้มาที่นีออ่นานก็พูดไปตั้งนานแล้วผมก็พูดใครก็พูดท่านก็พูดไปตั้านสิบรอบแล้วมัง้งถามว่าอยู่นั่นแหละแต่ข้อความแบบท่านน้อยใจอ่ะอ่ะเออเหรอไม่รู้ดิผมยังไมไ่ฟังเลยท่านน้อยใจได้ยังไงอะ่ะต่างคนเราเป็นเราไม่ใช่คนที่ใจน้อยก,กันอยู่แล้วนี่ใช่ไหมก็มีเวลาก็ไป เวลาผมก็มีไม mm ่ใช่เวลาผมจะมีว่างไปที่เนี่ยทุกที่ทุกวันเมื่อไรล่ะผมก็มีงานของผมว่างเมื่อไรผมก็ไปวันหยุดเสาาทิศว่างวันไหนผมก็ไปแค่นั้นเองทำไมจะต้องล็อกผมตรงนน้นตรงนี้ตรงหะฮะชีวิตส่วนตัวผมก็คือส่วนตัวของผมผมเปเวลาของผมครอบครัวของผมใช่ไหมเล่าเอมองทุกอย่างไปการเมืองหมดได้ไงผมอยู่กับท่านมาสี่สิบห้าสิบปีแล้วไม่ช่อ้องไปวันทุกไปวันนี้หรอกน้องตายมันสามโลกมาแล้ว ใจลุงแสแดงก็อยู่ด้วยกันแล้วอะไรก็นักหนาไม่เข้าใจไม่มีต้องพูดอะไร่ะทําไมต้องฝากอะไรกับใครล่ะผมพูดว่าถ้าโดยตรงได้อยู่แล้วเนี่ยทำไมต้องฝากใครแล้วทาไมจะต้องไปขุดคุยเรื่องคนนี้ออกมาให้มันเป็นประเด็นเนี่ยผมไม่เข้าใจอ่ะไม่เข้าใจจริงๆนะแต่ผมก็ทนได้ว่าไปนะแต่ผมไม่จะเป็นต้องตอบทุกวันอยู่แล้วเนาะดูดูแล้วก็ไม่มีอะไรนะเรื่องจริง่นะ อตว่าะอะไรนะสามต่อวาตลอดไปอะไรสามอค่ะอยว่ตลอดเพราะว่าคอยวอยู่แล้วนายกิติศักดิ์วันวรรหะนะครับผู้ที่สภาได้กล่าวถึงการแก้ตําูนครั้งใหญ่ว่าถึงเวลาแล้วที่ต้องมีการปลดปล่อยกฎหมายยกเว้นมาตราหนึ่งและมาตราสองที่เกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ถ้าหาแก้กฎหมายแล้วจะต้องหาหรือร่วมกันกับสมาชิกวุฒิสภา ของผู้แทนรัษฎรและคณะรัฐมนตรีหากมีการแก้รรมนญจริงโดยเฉพาะวาระตำแหน่งนายกรัตรีไม่ควรเกิน8ปีดังนั้นควรแก้ตรมนญข้อนี้ด้วยหากพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัตรีพ้นวาระไปแล้วแต่นายกรัตรีเป็นคนดีที่ไม่ควรจะจำกัดระยะเวลาการบริหารคนดีอยู่เกิน8ปปีไม่เป็นไรนะครับ กิติศักดิ์ยังบอกอีกว่าหากแก้ธมนูญข้อนี้จริงตนไม่ทราบว่าพลเอกประยุทธ์จะยังอยู่หรือไม่และธนูญฉบับแก้ไขใหม่มีผลบังคับใช้กับพักการเมืองทุกพักการเมืองที่เป็นค a n d i d a t นายกรัฐมนตรีโดยเฉพาะพลเอกประยุทธ์สําหรับรัฐธรรมนูญข้ออื่นๆที่ต้องแก้ไขนั้นต้องดูว่าฝ่ายการเมืองต้องการในประเด็นใดบ้างตนขอเพียงอย่าแตะมาตราหนึ่งมาตราสองเกี่ยวกับพระมหากษัตริย์และราชอาณาจักรไทย ส่วนมาตราอื่นต้องลงรายละเอียดหรือตั้งสภาร่างรัฐธรรมนูนหรือสะสะอตนไม่ขัดข้องแต่ก็เห็นด้วยกับการแก้ธรรมนูนเขาบอกว่าสาวหลายท่านสนับสนุนให้แก้ไขรวมทั้งการดํารงตําแหน่งสสที่กําลังจะหมดวาระนะครับต้องปิดล็อกห้ามสาสาสองปีหรือไม่นี่ก็เป็นอีกประเด็นที่สวกําลังคิดและทำํำ นะครับส่วนนักการเมืองสสมีประเด็นใดที่ต้องแก้ไขต้องร่วมมือกันที่จะไปด้วยกันนะซึ่งปรากฏว่าจากประเด็นข้อเสนอแนะดังกล่าวฮะก็ปรากฏว่าทั้งพลังประชารัฐก็ไม่เห็นด้วยนะครับในขณะที่ฝั่งของเพื่อไทยก็ไม่เห็นด้วยนะฮะบอกว่าจะเป็นการสืบทอดอํานาจของพลเอกประยุทธ์นะครับในขณะที่วิษณุเกลือง,งามบอกว่า การจะแก้รัฐมนลตอนนี้ก็คงแก้ไม่ทันแล้วนะฮะไม่ทันสมัยการประชุมในการแก้แน่นอนนะครับสิ่งเหล่านี้ก็กําลังเกิดขึ้นนะควรพกดคุจางกันต่างๆนาาสุดท้ายบอกว่ากูว่าแล้วนะฮะสุดท้ายก็จะเป็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อประโยชน์ของพลเอกประยุทธ์มีเชิงงานสังเคราะห์ฮะเรื่องเจตนาลมของผู้แก้รัฐมนูรก่อนนะฮะที่มีการแก้ไขแล้วก็ทาเป็นรัฐมนูรพุรธศักราช2560ซึ่งมีการแก้ไขหลังจากที่มีการลงมติของ รัฐธนูนของคุณมีชัยริชุพันไปแล้วมีการแก้ไข128มาตรานะครับผู้เขียนนัฐธนูเรื่องของการดํารงตําแหน่งนายกตรี8ปีเนี่ยนะฮะซึ่งมีเงื่อนไขสําคัญเนี่ยนะให้นับตั้งแต่วันที่สภาผู้แทะะนรัษฎรในวัก2นะครับตั้งแต่สภาผู้แทะะนรัษฎรเนี่ยโหวตให้เป็นนายกตรีไม่ใช่สภานิติบัญญัติแห่งชาตินั่นหมายความว่าใครก็ตามที่มาจากสภาผู้แทะะนรัษฎรที่มีการเลือกตั้งเข้ามา คนเป็นนายกรัตรีนะครับจะดํารงตําแหน่งทางการเมืองได้ไม่เกิน8ปีนะครับเจตนารมณ์ของผู้ร่างรัฐธรรมนูญทําเพื่ออะไรนะรผมเรียนย้ํานะแก้รัฐธรรมนูญหลังจากที่มีการทําประชามติมาแล้วแล้วก็ไปมอบให้กับพลเอกประยุทธ์พลเอกประยุทธ์ในฐานะหัวหน้าคณะรักษาวความสงบเรียบร้อยผู้ถือครองรัฐบะตรัฐาธิปัตย์จึงสั่งให้มีการแก้ไขรมมัฐมนูญแล้วก็ประกาศใช้เป็นรมมัฐมนูญปีพุทธศักราช2560แก้ทําไม ทำไมต้องทําตรงนีนะ้เพื่อต้องการที่จะไม่ให้มีการสืบทอดอํานาจในระยะยาวเป็นหลักที่หลายประเทศทำไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริก,กาไม่ว่าจะเป็นรัสเซียนะซึ่งหลักนี้ถูกนํามาใช้ในประเทศไทยส่วนเรื่องของพลเอกประยุทธนะ์บอกว่าดำรงตำแหน่ง8ปีที่ผ่านมามีคนบอกโอ้พอประยุทสิ้นสุดแล้ว8ปีมาแล้วนะซึ่ง8ปีที่ว่ามันมีวักท้าย ว่าจะต้องโหวตโดยจะต้องโหวตโดยสภาผู้แทนราษฎรพลเอกประยุทธะะ์ทธธได้อยู่ต่อตั้งแต่วันที่30สิงหาคมพุทธศักราช2565เป็นต้นมาทีนี้เรื่องนี้เนี่ยสวเอามาพูดในตอนนี้เนี่ยสมควรที่จะเอามาพูดสมควรที่เอามาแก้ไขไหมในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองถ้าเอามาทำช่วงก่อนการเลือกตั้งยิ่งเป็นการเร่งปฏิกิริยาทางการเมืองในการโจมตีพลเอกประยุทธก์กลับกลายเป็น แนวร่วมฝั่งทักษิณโดยปริยายนะฮะทำให้ตอนนี้เห็นไหมฮะพลังประชารัฐก็ไม่เอาด้วยนะเป็นพรรคที่มีเสียงข้างมากเพื่อไทยก็ไม่เอาด้วยนั่นหมายควาว่าสิ่งที่เกิดขึ้นงานนี้เป็นไปไม่ได้ละความขัดแย้งจะเกิดขนนึ้นทันทีและจะเกิดสิ่งที่เรียกว่าการต่อต้านพลเอกประยุทธ์อย่างที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นมาก่อนจริงๆแล้ววัตกรรมที่พลเอกประยุทธ์กาลังถูกโจมตีและถูกเล่นงานตอนนี้คือประดจการนะฮะ ฝ่ายเขาก็เรียกตัวเองว่าฝ่ายเดโมแครซีหรือประชาธิปไตยจริงๆแล้วการแก้วัรกรรมนี้ไม่ยากเลยถ้าเข้าใจเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองอย่างลึกซึ้งนะครับเรื่องนายกรัมนีรป8ปีนะครับสมควรจะแก้ไหมในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองชั้นสูงเรียนว่าไม่สมควรจะแก้นะครับในเวลานี้ ส่วนในอนาคตมันมีกลยุทธ์ทางการเมืองมากกว่านั้นเนี่ยที่เขามีเจตนาลมแล้วก็ฝังอยู่ในรัฐธรรมนูนเขามีกลยุทธ์ในการแก้ไว้อยู่ที่ว่านักการเมืองและพรรคการเมืองนักการทหารเข้าใจกลยุทธ์ทางการเมืองหรือไม่ถ้าไม่เข้าใจก็จะไปแก้รัฐธรรมนูนและสุดท้ายจะเป็นที่มาของการจุดชนวนของประชาชนจุมนุมประท้วงต่อต้านผู้แก้ไขรัฐธรรมนูญ นั่นเองขอบคุณที่บอกต่อกัอบคุณที่แชร์ต่อกัอบคุณที่เล่าต่อกัอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทําความดีเพื่อความดีผมเต้ศักด์เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ